อง มือ เข้ากันดีครับพี่น้อง เบิ้งครับ สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะสวัสดีผู้ลุงแม่ป้าอาวอานาบ่าวผู้แสผู้สาวผู้บ่าวซ้ำหน่อยครับผมมื้อนี้มาพอกับผมอีกคือเก่าครับผมหนุ่มสกลคนโก้ครับผมมาพี่น้องวางเว้นจากงานจากการละกัน พาพี่พาน้องมากินข้าวแลงครับพี่น้องมา มื้อนี้ได้เป็นเมนูอ่อมเนื้อพี่น้อง อ่อมเนื้อครับผม อ่อมเนื้อ ใส่น้ำอุจุพี่น้องเอ้ย กับตำแตงพี่น้อง ตำแตง บ่พอพี่น้องมีของหวานมาอีกพี่น้องเมื่อนี้ข้าวเหนียวมูนมะม่วงครับผมเบิ้งพี่น้อง ได้ของหวานมากินสู่พี่สู่น้องเบิ้งน้ำครับมื้อนี้ มาแซ่บๆน้ำผมเด้อครับ ขออนุญาต ลงมือครับผมพี่น้องเอ้ยมาแซ่บๆน้ำกันครับ เอา ใส่ข้าวเหนียวห่อนๆคือเก่าแล้วครับพี่น้อง เอาขออนุญาตตั้งข้างล่างนี่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอาขออนุญาตเด้อพี่น้องเอ้ยบาทเนี่ย แซ่บๆน้ำผมเด้อครับมา ใส่ตำแตงก่อนเลยพี่น้องเอ้ย อ่อมเนื้อแล้วไหมพี่น้องเอ้ย ขมอำลำเลยพี่น้อง ใส่เพียใส่ดีน้ำครับ น้ำพ่ออุจุพี่น้อง ตำแตงอีก ได้ผักมากลับอยู่พี่น้อง อ่อมกับผักหลายครับ มักกินผักนะหนุ่มสกลเลย แซ่บให้พี่ให้น้องเบิ่งครับมื้อนี้ ใส่คำใหญ่ๆเลยพี่น้อง มาแซ่บๆน้ำกันเลยครับ จวดๆด้วยพี่น้อง คักพี่น้องเลย กินหยังก็กินกับผักได้คือเก่าพี่น้องน้องคนมักเนาะ มาแซ่บๆน้ำผมด้วยครับ ลูกโดดพี่น้อง คำใหญ่ๆโดด คักพี่น้อง เด็ดดีๆโอ้พี่น้องเบิ่งลูกโดดครับ ซื้อเนื้อมากินอีแล้วพี่น้องเอ้ย คืออยากออมมาเลยซื้อมาจัดเลยผมก็ได้ หอมตัวละพี่น้องเอ้ย สดน้ำครับพี่น้องครับ คักพี่น้อง ตำแตงเลย นัวครับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยว สุดคำใหญ่ๆมันก็ได้ ใส่อมเนื้อพี่น้องเอ้ย คักครับพี่น้อง ผมก้อนห้าพี่น้อง อ่อมใส่ผักกาดผักชีครับ ผักอัน อย่างอ่ะ บ้านเฮาผักอีเลิศพี่น้อง แซ่บๆพี่น้องเอ้ย บัก ตำแตงคักเลยพี่น้องจวดขนาดเด้อ คักพี่น้อง เมนูนี่ มาเด้อครับพี่น้องอยู่ไกลอยู่ไกลกันมากินน้ำผมครับ จังจัง พี่น้องได้หยังกินเนาะครับมื้อนี้ คักครับพี่น้อง อยากกินแกงเห็ดเพาะเด้พี่น้องเลย ได้ข่าวว่าเห็ดเพาะแถวบ้านออกแล้วครับช่วงนี้ อยู่ไกลพี่น้องเอ้ย หากินอาหารอีสานบ้านเฮาเนี่ย พี่น้องผู้ใดมีกับมาแบ่งหนุ่มสกลแกงน้ำเลยเด้อครับ บ่ได้กินหลายปีแล้วผมบ่ได้ เห็ดเพาะกันเลยพี่น้อง ได้กินเนี่ยก็จิคักเลยแหละพี่น้อง บ้าได้การนะพี่น้องเอา ก็พี่น้องเลย ขออนุญาตกระดกขวดเด้อพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยครับผม มาพี่น้อง ใส่ของหวานลองมือดูบาดนี่ คืออยู่บ่พี่น้องเอ้ยมาข้าวเหนียว แซ่บพี่น้องเอ้ย โอ้หอมคักพี่น้อง พี่น้องเบิ้งครับพี่น้อง มือ เข้ากันดีครับพี่น้อง เบิ้งครับ หอมพี่น้องเลย โอ้ ได้การตัวละพี่น้อง เบิ้งอีกคำพี่น้องให้พี่น้องเบิ้งม่วง สุกหอมๆพี่น้องนะ ใส่กะทิ หอมมันเลยพี่น้อง คักอีหลีพี่น้อง หมดครับพี่น้องเอ้ย เกลี้ยงพี่น้องเอ้ยแซ่บครับโอ้ มื้อหลังจะเฮ็ดได้หลายอยู่พี่น้องผมเฮ็ดเองนี่พี่น้องเอ้ย ครับผมมีมะม่วงอยู่ลูกหนึ่งสองลูกผมได้เฮ็ดครับ เอา สุดท้ายนี่ก็บ่มีหยังคือเก่าครับผมฝากพี่ฝากน้อง เบิ่งแล้วมักก็กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามเพื่อที่บ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ จากหนุ่มสกลครับผม การกระทำใดวาจาใดบ่สุภาพหนุ่มสกลก็ขอโทษขออภัยผ่านสื่อนี้ไปหาพี่หาน้องเด้อครับเด้อ เอามื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม